สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ ป๊อปเพชรยนต์ มีรถสวยคัดเกรดคัดคุณภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าคันนี้ผมเคยรีวิวไปรอบนึงแล้วครับ แต่ตอนนั้นเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตอนนี้ปรับสภาพเรียบร้อยหมดแล้วครับ สวยงามเลยครับ อยู่ตรงหน้านี้แล้วครับ เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงิน ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับ Toyota คันนี้นะครับ สำหรับ Altis คันนี้ ต้องบอกว่าสวย ไฮไลท์อยู่ที่เลขไมล์เลยครับ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าใช้มาน้อยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่าครับผมไฟคู่หน้าของเขานะครับ ได้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ โคมหน้าสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดเลยครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมครับ สองเส้น ดีไซน์ลงตัวมากครับ ตาโตโยต้า โลโก้โครเมียมอยู่ตรงกลางครับป้ายทะเบียน เจ็ดกไก่ฮนกฮูก เจ็ดสองเจ็ดแปด ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจ กันชนหน้านะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตัดกับสีดำ สวยๆ ลงตัวแบบนี้ครับ หน้าสวยมากๆครับตัวนี้ กันชนหน้านะครับ แนบชิดกับแก้ม แนบสนิทเลย ร่องไฟสวยๆ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยห้ารูครับแม็กอัลลอยทูโทนนะครับ สีเทาปัดหน้าเงา สวยๆ แบบนี้เลย รัดด้วยยาง Bridgestone สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยาง Bridgestone ครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ ความปลอดภัย ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ดอกยางต้องบอกว่าร่องยางลึกๆเลยครับ ดอกยางยังเหลือใช้ครับ สบายๆเลยภายในซุ้มล้อของเขานะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย ไม่ผุไม่มีรอยตัดต่ออย่างแน่นอนครับ โช้คเดิมๆครับ ซุ้มเดิมๆ ทางโครงสร้างนะครับ เพชรยนต์รับประกันให้อยู่แล้วครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนครับ โลโก้เครื่อง Duo วี วี ที ไอ ครับ มีอยู่ครบเลย กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเลย มีไฟเลี้ยวมาพร้อมแล้วครับ อยู่ในตัวกระจกเลย ฟิล์มคันนี้มีมาให้แล้วนะครับ ฟิล์มประมาณ สี่สิบ ครับ รอบคันเลย ผมให้ดูในส่วนหลังคากันก่อนครับ หลังคาสวยๆใสๆเช่นเดิมครับ ประมาณนี้ครับผม มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีคาดโครเมียมมาให้ด้วย กระจกนี่เป็นกระจกโตโยต้าแท้เลยครับ รอบคันเลยสำหรับคันนี้นะครับ รถใช้น้อยมากครับ สภาพนางฟ้าเลย หัวน็อตเดิมครับ แก้มหน้าซ้ายไม่ขยับ เช่นเดิมครับ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมอย่างแน่นอน ทางเพชรยนต์การันตีให้ครับ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำ เสาบีหัวน็อตนี่ก็ไม่เคยแกะเคยไขเช่นกันครับ แผ่นเพจ สิบแปดจุดสิบแปด แน่นอนครับ นี่ครับน็อตเสาบีไม่ขยับเช่นกัน ผมพาไปเร็วหน่อยนะครับวันนี้ เนื่องจากว่าผมรีวิวไปรอบหนึ่งแล้ว รอบนี้ผมจะขอไปไวหน่อย เพราะว่ามันก็อาจจะเหมือนเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าทำสปาทำอะไรมา จะดูเงางามขึ้นครับ สีสัน สวยงามครับ เหลี่ยมสันคมๆเลย นี่ครับ ซีลประตูสวยๆทุกบานครับ ซีลเดิมประตูเดิม เดิมแท้โรงงานอย่างแน่นอน ล้อหลังนะครับ ได้เป็นดิสเบรกเช่นกันครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลย สำหรับคันนี้นะครับ ไฟท้ายครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เม็ดไฟเรียงๆสวยๆครับ ไฟไม่แตกไม่ร้าวนะครับ สภาพยังคงเดิม ไฟเดิมแท้โรงงานเลย มาพร้อมกับคิ้วฝาท้ายโครเมียมสวยๆใสๆครับ ไฟก็สวยใสเช่นกันครับ ไม่หมองไม่แตกไม่ร้าวเลย กระจกหลังมีไล่ฝ้ามาให้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามครับ อยู่ตรงนี้เลย ให้ดูในส่วนท้ายเต็มๆกันบ้างครับ โลโก้ Toyota หนึ่งจุดหก จี มีครบครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังครับ มีให้สองจุด มาพร้อมกับไฟทับทิมสองดวงนะครับ ติดอยู่ที่กันชนหลัง ฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดได้จากตรงนี้เลย กุญแจจะเป็นประมาณนี้นะครับ กุญแจคีย์เลสครับ พุชสตาร์ท ให้ดูร่องสวยๆก่อนครับ ร่องน้ำเม็ดอาร์คสวยๆครับ รถเดิมๆครับ เดิมทั้งคันเลยคันนี้ นี่ครับ น็อตฝาหลังไม่ขยับเช่นเคยครับ สวยงามน่าใช้น่าจับจองมากครับ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์เลย ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ โทรมาคุยโทรมาปรึกษาได้ครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ครับ มีรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ โทรมาคุยกันได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่หกสี่สองสามเก้าห้าห้า ครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ มาดูในส่วนของบอดี้ข้างล่างกันบ้างครับ อุปกรณ์เครื่องมือมีมาให้นะครับ แม่แรงมีมาให้ยางอะไหล่เดี๋ยวให้ทีมช่างหาให้ครับ ตรงนี้ ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ ให้ดูความเดิมของรถคันนี้ก่อน ซีลทางมะพร้าวสีไข่เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยเจาะรอยผุรอยตัดต่อเลยนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลย สวยๆครับ ซีลสีไข่ครับ อันนี้คือซีลแท้เดิมโรงงานนะครับ จะเป็นสีนี้ทุกคันเลย ผมไปดูเหลี่ยมสันฝั่งนี้บ้างครับ ผิวพรรณเขาต้องบอกว่าบางๆ สวยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับ จะเป็นยังไง ภายในตกแต่งเป็นทูโทนนะครับ สีดำตัดกับสีเบจ เรามาเริ่มกันในส่วนของประตูฝั่งคนขับกันเลยครับ แผงประตูครับ เป็นสีดำตัดกับสีเบจ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยครับ สวยๆ ใสๆเลย กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ครับ ผมไปดูซีลประตูฝั่งนี้ก่อน สวยๆ ใสๆครับ ซีลเดิมๆเลย ซีลเดิมแท้โรงงานอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ เสา A เสา B หัวน็อตไม่ขยับเช่นเคยครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์นี่สามารถหมุนได้รอบทิศเลย มีปุ่มพุชสตาร์ทมาให้ด้วย พวงมาลัยคันนี้นะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ หนังยังสวยๆอยู่เลยครับ ไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ จากพวงมาลัยเลย คันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยของเขาครับ แอร์แบ็กมีให้ถึงเจ็ดใบเลย มีรอบคันเลยก็ว่าได้ครับคันนี้ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ ต้องบอกว่าใช้น้อยมากๆเลยครับ แทบจะไม่ได้วิ่งกันเลยเลย ดูคอนโซลหน้ากันก่อนครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย สวยมากครับคันนี้ วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้ได้ปกตินะครับ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะครับ ปรับได้สี่ระดับ ช่องชาร์จไฟมีมาให้ครับ หัวเกียร์สวยๆใสๆไม่ถลอก ฐานเกียร์ตกแต่งเป็นโครเมียมกับสีดำนะครับ สลับกัน เงาๆสวยๆแบบนี้เลย มีที่วางแก้วมาให้สองใบครับ ที่เก็บของมีมาให้ครับ ต้องดูความใหม่ของเขาครับ นี่ครับ พลาสติกครับ ยังหุ้มอยู่เลยครับ ที่บังแดด ผมพาชมเบาะกันบ้างครับ ในส่วนของเบาะคันนี้นะครับ ได้เป็นสีเบจเดินด้วยด้ายสีเบจเช่นกัน เบาะไม่ขาดไม่ยับไม่ย่นครับ สภาพยังดี อาจจะมีตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวตรงนี้ให้ช่างจัดการให้ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มาดูในส่วนของเบาะหลังกันบ้างครับ สวยๆใสๆครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย หากพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ หากอยากมาชมด้วยตนเองนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาได้ทุกวันเลย ยินดีให้บริการครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ ครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ ตัวนี้ได้เครื่อง สี่ สูบนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิง เบนซินครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี แปดห้า อี ยี่สิบ สามารถเติมได้หมดเลยครับ คันนี้ เติมได้ทุกทุกชนิดเลย คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ ถ้าได้ไปใช้รถสวยครับ สวยเดิม สวยเดิมจริงๆ เรามาเริ่มในส่วนของเบ้าโช้คกันก่อนเลย เม็ดอาร์คซีลเดิมๆครับ สวยๆครับ นี่ครับ สีเสมอกันครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอน ผมให้ดูหัวน็อตแก้มฝั่งขวาก่อนแล้วกัน น็อตไม่ขยับเลยครับ คานหน้าตาปั๊มสวยๆครับ ต้องบอกว่าไฟได้ไฟแท้ด้วยนะ ไฟแท้เดิมครับ ไทยโกอิโตะ ระบบเบรกครับ เอ บี เอส นี่ครับ มีมาให้ครับ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน สำหรับการเบรกครับ คานหน้าสวยๆครับ สวยๆแบบนี้เลย รูกลมๆ คานหม้อน้ำต้องบอกว่าน็อตยังไม่ขยับเลยครับ สวยเดิมอย่างแน่นอนคันนี้ ท่านใดได้ไปใช้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คานหน้าสวยๆใสๆแบบนี้ครับ ไฟไทยโกอิโตะ นี่ครับ เดิมๆแท้ เดิมแท้โรงงานครับ ตาปั๊มลึกๆครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คคมๆ แก้มฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะเช่นกันครับ หัวน็อตเดิมๆเดิมๆทั้งคันเลยคันนี้ เดิมแท้แน่นอน ฝากระโปรงครับ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ องค์ประกอบของฝากระโปรงนะครับ มีครบ นี่ครับ เดี๋ยวผมจิกซีลให้ดู ซีลของเขาสวยมากครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวซีลมันจะคืนตัวให้เอง เดี๋ยวมันคืนรูปเองครับ ฉนวนกันความร้อนครับ ไม่ขาดไม่ยุ่ยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ ตาปั๊มโตโยต้าครับ ชัดเจน ได้เดิมได้แท้อย่างแน่นอน ส่วนของตัวเครื่องนะครับ ไม่มีร่องรอยรั่วไหลของน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดเลยนะครับ เครื่องนิ่งๆเลย เงียบๆครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงโอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด ไมล์แค่ หกหมื่น โลคันนี้นะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ ป๊อปเพชรยนต์ คันนี้ราคาขาย สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ติดต่อผมมาได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ หากท่านใดสะดวกมาดูด้วยตนเอง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ มาได้ทุกวันทำการเลยครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ